สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับพี่น้องเป็นข่าวของทาง FC บอสบิ๊กนะครับเรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยเนาะครับ เกิดอีหยังขึ้นนะครับเว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC บอสบิ๊กเดือดสุดๆ หลังหมอลำสาวโพสต์แบบนี้ เพจดังฟาดทันที ลั่นชีวิตนี้ใครเตือนได้บ้าง ตาดพี่น้อง แม่นหมอลำสาวเพิ่นพูดอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้เนาะครับ ก็คือมื้อนี้นะครับพี่น้องนะครับ หมอลำสาวก็ขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อนะครับพี่น้องเพราะว่าล่าสุดก็คือมีทางเพจนะครับเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้ เพราะว่ามีหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ เพิ่นได้ออกมาโพสต์นั่นแหละครับพี่น้อง โพสต์นะครับรูปเพิ่นไปเที่ยวทะเลเนาะครับกับทางลูกๆครอบครัวเพิ่นล่าสุดก็เป็นการถ่ายรูปนะครับกับทางลูกชายและก็ลูกสาวนะครับอยู่ริมทะเลนั่นแหละครับพี่น้องก็คือเอาง่ายๆไปเที่ยวทะเลนะครับทั้งๆที่มีประเด็นนะครับก็คือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์มาเตือนนะครับ ว่าช่วงนี้อย่าไปเที่ยวทะเลเด้อประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ แต่หมอลำสาวก็ยังไปเที่ยวคือเก่านะครับ หลังจากนั้นนะครับทางเพจ Lady พรทิพย์นะครับเพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้ แต่ต้องบอกก่อนว่าเพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อถึงผู้ใดนะครับ พี่น้องบ่ได้ไปพาดพิงหรือว่าเอ่ยชื่อผู้ใดนะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจ Lady พรทิพย์ณสวีเดน แฟนเพจสามนะครับพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า ใครเตือนนางได้บ้างชีวิตนี้นะครับ ขนาดรัฐเขาเตือนว่าควรงดทะเลช่วงนี้นะครับ ควรงดไปเที่ยวทะเลช่วงนี้นั่นแหละครับ หากเกิด after shock จะไม่ปลอดภัยนะครับ นางฟังที่ไหนก็อยากทำคอนเทนต์เอาใจผัวใหม่นะครับพี่น้อง ซึ่งกับบ่ฮู้นะครับว่านางของเพิ่นนี่หมายถึงนางคนใดหรือว่าผู้ใดเนาะครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อเอาเป็นว่าถ้า FC นะครับฮู้นะครับหรือว่า FC หลาย ๆ ท่านก็พอสิฮู้อยู่นะครับว่าหมายถึงผู้ใดแต่เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อผมก็ขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อคือกันพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ FC พอเห็นนะครับหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ถึงกับเดือดเลยนะครับ บอกว่านางบ่รู้อีหยังเลยตินะครับข่าวสารบ้านเมืองก็มีอยู่นางคือบ่เบิ่งก็คือดื้อแท้ก็คือยังสิไปคือเก่าติบ่ห่วงลูกห่วงเต้าติประมาณนี้พี่น้องนะครับ FC หลาย ๆ ท่านนี่ก็คือเข้ามาคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับในเพจของทาง Lady พรทิพย์นะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับบางท่านบางคนสู่ฟังนะครับพี่น้องนะครับท่านแรกเข้ามานะครับคอมเมนต์บอกว่า นางคงไม่รู้อะไร แผ่นดินไหวพาลูกไปทะเล อันตรายนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกอย่างนะครับ ท่านต่อมาพี่น้องนะครับท่านนี้กะคอมเมนต์นะครับน่าสิประชดนั่นแหละครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก็มีคนออกมาบอกอยู่นะครับ ท่านนี้คอมเมนต์ว่า ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วค่ะแม่ตายแล้วนะครับแฮชแท็กนางบอกเองนะครับอันนี้คนกับเขามากดถือใจแล้วก็หัวเราะค่อนข้างหลายเลยครับพี่น้องคอมเมนต์นี้ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วแม่ตายแล้วว่าซั่นครับท่านต่อมานะครับ ท่านนี้บอกว่าชลบุรีทั้งฟ้าร้องฝนแรงมากๆฟ้าร้องฟ้าผ่าน่ากลัวมากๆเลยตอนนี้นะครับ แล้วก็อีกท่านต่อมาพี่น้องนะครับอีกประมาณ สองสาม ท่านท่านนี้บอกว่า สองสาม วันที่แล้วผู้ใหญ่บ้านโพสต์ว่าใครอยู่ใกล้ทะเลให้เฝ้าระวังสึนามิด้วยนางเลยอยากทำประชดผัวเก่า ให้เขาเป็นห่วงลูกหรือเปล่าคะนะครับ แล้วก็เลยมีคนมาคอมเมนต์นะครับต่อ เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าประชดนั่นล่ะค่ะเกิดอะไรขึ้นรับมือทันไหม คิดแต่เอาตัวเองไม่นึกถึงลูกสมองมีไว้ขันหูจริงๆนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้คอมเมนต์นะครับบอกว่านางคิดอะไรของนางอยู่นะ ข่าวสารบ้านเมืองก็มีให้ดูเขาเตือนเขางดเขาห้ามอะไรไม่สนใจทำตามบ้างเลย ถ้าเกิดเหตุมาตายแต่ตัวเองก็ดีไปแต่ไหนจะลูกอีกนะครับพี่น้องคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่ค่อนข้างเดือดเลยนะครับนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ได้มีการจองแม่นบ่ครับเพิ่นก็เลยไปเที่ยวยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับที่แรกก็นึกว่าหลายๆคนก็คิดว่าบ่ไป แต่ล่าสุดออกมาโพสต์นะครับโพสต์กับลูกๆอยู่ริมทะเลนะครับก็สรุปก็คือว่ายังไงไปเที่ยวทะเลนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ